เสียงยังไม่พร้อมใช่ไหมเดี๋ยวพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูรายละเอียดอีกหลายเรื่องนะครับรวมถึงการเตรียมผ่อนคลายเฟส3ครู่เดียวครับ
คาวาเฮาส์รีสอร์ทคอนโดริมน้ำใจกลางสุขุมวิทใน community สีเขียวที่ 77 เพื่อคุณภาพชีวิตดีๆ ห่างจากทางด่วนเพียง 5 นาที ซื้อตอนนี้ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย 2 ปี พิเศษสำหรับแฟนเนชั่น จองผ่าน Line House Condo รับฟรี ค่าส่วนกลางเพิ่มอีก 1 ปีทันที
ผลิตภัณฑ์น่ารัก วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อยกเซตเพียง 660 บาท แถมกระเป๋าผ้า One Day Plus 1 ใบ เริ่ม 25-31 พฤษภาคมนี้ สนใจสั่งซื้อที่ 0969044065 หรือ Line @น่ารักคลับ
ความรักความอบอุ่นเกิดได้ทุกเวลาเมื่อเป็นไข้ซาร่ายาน้ำบรรเทาปวดลดไข้สำหรับเด็กซาร่ามีตัวยาพาราเซตามอลปราศจากแอสไพรินแอลกอฮอล์และน้ำตาลรสหอมหวานอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โชว์ Brightening Powder แป้งโชว์ปรับใหม่ bright กว่าเดิม แป้งพับเนื้อใยไหมผสมรองพื้นมิติใหม่แห่งการเนรมิตผิวหน้า แค่แตะก็เป๊ะ เนื้อเนียนละเอียดบางเบา ปกปิดริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า ให้เรียบ เนียน กระจ่างใส และดูอ่อนกว่าวัยอย่างเป็นธรรมชาติ ปกป้องผิวหน้าด้วย SPF 15 PA บวกบวกมีส่วนช่วยปกป้องผิวหน้า ลาความหมองคล้ำจากรังสี UVA และ UVB ได้อยู่หมัด ปฏิบัติผิวไปพร้อมๆกับการแต่งหน้า เบลอรูขุมขน ปกปิด กันน้ำ กันเหงื่อ คุมมันยาวนาน 12 ชั่วโมง มีส่วนผสมออร์แกนิกทำให้ใช้ได้แม้ผิวแพ้ง่าย พัฟใหม่ นุ่มมาก ถนอมผิวไม่ระคายเคืองผิวหน้า
แป้งโชว์ตัวนี้คือเขาเอาอยู่มากๆเลยนะคะ คือเขาจะช่วยในเรื่องของการปกปิดเบลอรูขุมขน แถมยังคุมมันได้ตลอดทั้งวัน
ใช้ครั้งแรกเรารู้เลยค่ะว่าปกปิดริ้วรอยจุดด่างดำของเราได้ทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสดูเป็นธรรมชาติ
โชว์ Brightening Powder แป้งโชว์ปรับใหม่ bright กว่าเดิม สวยเนียนกระจ่างใสคุมมันกันน้ำ ทั้งปกปิดปกป้องและปรนนิบัติใบหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ แค่เลือกสีแป้งให้เป๊ะกับผิวคุณ M2 สำหรับสาวผิวขาวเหลือง และ M3 สำหรับสาวที่มีผิวสองสี ไม่ว่าคุณจะเลือกเนื้อสีไหนก็ได้ราคาสุดคุ้ม จากปกติราคาตลับละ 990 บาท วันนี้ซื้อ 2 ตลับในราคา 1,390 บาทเท่านั้น ยังไม่พอจัดให้คุณได้สวยครบจบในเซตเดียว ด้วยโชว์ Velvet Lipstick เบอร์ 3 ลิปเนื้อกำมะหยี่ ที่ทาได้ทั้งปาก ตาและแก้ม เซตหน้าสวยพร้อมโชว์ทั้งหมดนี้ราคาพิเศษเพียง 1,390 บาทเท่านั้น โทรมาได้เลยตอนนี้ที่ 113 2222 หรือ add ไลน์มาได้ที่ @happy_shopping และ Facebook ที่ Happy Shopping to You สวยครบจบที่โชว์
เฟิร์นมีอะไรเย็นๆกินไหม
มีนี่ ลูกอมฟุตฟิต ฟุตฟิตแตงโม ฟุตฟิตลิ้นจี่ ฟุตฟิตสตรอเบอรี่
แล้วเย็นตรงไหน
เย็นไหม
เย็น
เย็นสบายปากลูกอมฟุตฟิต
อมฟุตฟิตฟุตฟิต
เนื่องในโอกาส 20 ปี เนชั่นทีวีนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมกับทีมงานทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้ฝ่าฟันวิกฤตมาถึง 20 ปีนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ทราบอยู่นะครับ เศรษฐกิจต่างๆนะครับ ปัญหาต่างๆของทีวี แต่สิ่งหนึ่งที่เนชั่นไม่เคยขาดเลยหรือคุณภาพข่าวก็ยังเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ ผมก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าวันนี้นะครับเรื่องสถานการณ์โควิด เรายังไม่ได้ผ่านพ้นไป 100% นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
คลาสซี่กางเกงพลีทสำหรับผู้หญิงมีคลาส 7 ตัว 7 สี สวยคุ้มค่าราคาพิเศษ 1,590 บาท
กางเกงตัวเก่งนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าต้องใส่สบาย ใส่แล้วทำให้ดูหุ่นดีทำให้เรารู้สึกมั่นใจ แล้วก็สามารถ mix and match ได้กับเสื้อผ้าหลายแบบทำให้เราหยิบมาใส่ได้บ่อยๆ ค่ะ
ตามภาษาผู้หญิงเลยนะคะ ใส่แล้วก็ต้องอำพรางสะโพกค่ะ อย่างเงี้ยมั่นใจแน่นอนค่ะ
กางเกงตัวเก่งของพี่นานะคะ ต้องใส่แล้วดูดีสมวัย ไม่ร้อนไม่อึดอัด จะลุกจะนั่งยืนเดินทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างคล่องตัวสะบัดใส่แล้วสวยเลย ชอบมากเลยค่ะ
ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณผู้หญิง ด้วยคลาสซี่กางเกงพลีทสำหรับผู้หญิงมีคลาส ทรงสวยทันสมัย สวมสบาย ใส่เมื่อไหร่ก็รอด เนื้อผ้าดีๆ มีหลายสีด้วยนะ ใส่แล้วดูพลิ้วไหวให้ความรู้สึกหรูหรา ใส่เดินเที่ยวไปทำงานหรือออกงานก็ยังได้ ไม่ว่าคุณเป็นสาววัยไหนไซส์ไหนก็มั่นใจได้ เพราะเอวก่อนยืด 26 นิ้ว และยืดได้ถึง 48 นิ้ว ส่วนสะโพกยืดได้สูงสุดถึง 50 นิ้ว ความยาวกำลังดีอยู่ที่ 36 นิ้ว อำพรางหุ่นให้สวยเพรียวทั้งหน้าท้อง ต้นขา น่องและสะโพก ทั้งเซ็ตมี 5 ตัว 5 สี แดงเข้ม น้ำเงินเนวี่ เทาเข้ม น้ำตาลเข้ม และสีดำ สีเข้ม match ง่าย ใส่สวยไม่ซ้ำ รวมมูลค่า 2,950 บาท ทั้งหมดนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาสุดคุ้มแค่ 1,590 บาทเท่านั้น ยังไม่พอ แถมฟรีอีก 2 ตัวสีสวยแบบ soft ๆกับชมพูแคนเบอรี่และสีกาแฟลาเต้ สินค้ามูลค่ารวมทั้งหมด 4,130 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร 02-113-2222 ย้ำ 2222 หรือ add ไลน์มาได้ที่ @happy_shopping เจ็ดสีไม่ซ้ำกับ Classy กางเกงพลีสสำหรับผู้หญิงมีคลาส
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาขยี้ข่าวเช้านะครับ พูดถึงคดีใหญ่ที่เป็นที่จับตามองกันมาก และวันนี้คุณเปลวสีเงินก็เขียนบทความเรื่องนี้ก็คือคดีฟอกเงิน คุณพานทองแท้ชินวัตรนะครับเมื่อวานนี้สำนักข่าวหลายสำนักรายงานตรงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมติชน ไม่ว่าจะเป็นเนชั่นสำนัก